นี่เป็นหน้าโรงเรียนนะคะ มีเซเว่น มีร้านกาแฟ
ไปทางนู้น
สีชมพูด้วยนะ เจ๋งว่า อาโชโดหนึ่งสองสาม
สนามเด็กเล่นอยู่ไหนอ่ะ
ไม่มีมั้ง มีแค่นี้แหละลูก นู่นอยู่ข้างในเลย เขาไม่ให้เข้าไป เพราะว่ามันเป็นโควิดนะ
แม่ แม่คะแม่กลัวอะไรอ่ะ
แมวกลัวสุนัข
หมากลัวอะไรอ่ะ
หมากลัว
เราจะดูโรงเรียนน่ะ
เข้าได้แค่นี้ลูก เขากลับบ้านกันหมดแล้ว
หมากลัวอะไรบอกมา
หมากลัว กลัวอะไรไม่รู้ โหสนาม สนามกว้างมากเลยนะคะ หนูจะวนทำไมลูก แม่วนคนเดียวก็เวียนหัวจะแย่แล้ว
แม่โรงเรียนอยู่ไหนอะเนี่ย
นี่ไงโรงเรียนเนี่ย เนี่ย ตั้งแต่ตรงนู้นไปเนี่ย สีชมพูเห็นป่ะตึกสีชมพูเนี่ย แล้วก็
ทำไมคือตำรวจเขาไปได้อ่ะ
ก็เนี่ยแหละเขาเป็นคุณครูหนู
แต่ทำไมถึง
เนี่ย ตึกใหญ่ยาวมาเนี่ยเลย
มีสีเหลืองด้วยอ่ะ
ใช่ เขาไปดูดิ ทำไมอะคะ เนี่ย ห้องโรงเรียนเนี่ย
เอ๊ะมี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 ให้แต่งชุดด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ ต้องแต่งชุดด้วย
ต้องแต่งชุดด้วยเหรอ
แล้วตรงนี้นี่ ตรงนี้เป็นโรงยิม กำลังก่อสร้างนะ มีสระว่ายน้ำด้วยนะ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน อยู่ข้างในมั้ง
อยู่ทางโน้นอ่ะไกลมากอ่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่ รู้ได้ไงวะพี่โช เคยมาเหรอ
เคยมาดิ
ชอบไหมคะสรุป ชอบไหม
เราอยากดูว่ายน้ำว่าเป็นไงอ่ะ
ฮะ ชอบไหม
อยากดูอยากดูว่ายน้ำก่อนว่าเป็นไง
เอาไปดูปะ
จะได้ดู
ดูอะไรอ่ะ
แต่แม่ชอบนะ กว้างดี
อยากว่ายน้ำบอกมา
น้ำแต่ว่าน้ำ
นี่เรากำลังจะเดินไปไหนอะพี่โช
เราเรียนเรากำลังจะไปไปที่ว่ายน้ำไงที่ว่ายน้ำที่โรงเรียนน่ะ
สระว่ายน้ำ
ใช่
โอเค หอประชุมอยู่ตรงนู้นนะคะ เวลามีพิธีอะไรก็พิธีไหว้ครูเนาะ มีงานมีกิจกรรมอะไรก็จะไปจัดกันที่ตรงนู้นมากเลยนะคะ
จะไปเลี้ยวซ้ายดิ
ไม่รู้ชอบอ่ะ แม่ชอบที่เนี่ยมันดูสบายใจดีนะ
ไปตรงนี้
อ่ะ โอเคเดินไป
ไหนอะลองดูดิ
อยู่นี่ลูกเนี่ย เขียนว่าสระว่ายน้ำวันทานา
ทำงานที่ไม่ดีเหรอ
<laughs> แล้วก็มีอะไรสนามเทนนิสเหรอ
ลองดูดิเราแม่อุ้มหน่อย
ดูได้ดูได้แค่นี้ เพราะว่าเขาปิดเนาะโควิดเขาไม่ให้เข้า
ไหนอ่ะ
โอ้นี่มีสระ มีสระเล็กสระใหญ่สระบน
แม่ขอดูหน่อย
อ่ะเดี๋ยวอุ้ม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  โอ้โอ้ไม่เห็นเห็นแค่นี้แหละค่ะเขาลูกเขาอยู่ข้างบน อยู่ติดกับโรงเรียน เวลาอยู่โรงเรียนเราอยู่ข้างในเนี่ย ตึกเรียนจะอยู่ตรงนู
ไม่ทำไม้ไม่อุ้มอ่ะ
น นี่เราเดินเดินอ้อมมาข้างนอกอ๋อดูเขาทำดูเขาทำ <laughs>
Hi ho, the dairy-o, the cheese stands alone.